คลิปนี้จะพาทุกคนมาทำปกคลิปแบบง่ายๆนะคะ เวลาเราโหลดมาเนาะเป็นแบบเนี้ยและเวลาเราไปทำน่ะมันไม่ได้เนาะรูปมันดำเราจะทำยังไงก็ให้เรานะคะ อ่า แคปจอก็ได้นะคะ ถ้าโหลดไม่ได้เนาะเป็นแคปหน้าจอขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอามาไว้ในไลน์นะคะมาไว้ในไลน์แบบเนี้ยเนาะกลุ่มหกสิบสี่เห็นไหมทีนี้ให้เราจิ้มไปที่กรอบรูปตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นวงวงไหมตรงที่มีปากกาค่ะ ให้จิ้มตรงที่ปากกานะคะ จากนั้นก็ไปตรงที่เสร็จสิ้นข้างบนค่ะ
เจ็ดบาทลูกบาซิล สามสิบเจ็ดบาทลูก
เมื่อเรากดข้างบนแล้วใช่ไหมคะอ่ะกดข้างบน เนี่ยเสร็จสิ้นเนาะเราจะเห็นตัวครอบตัดและหมุนค่ะจิ้มไปตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เราใช้นิ้วชี้นะคะ หรือว่านิ้วที่ตัวเองถนัดนะคะ ลากหัวมุมเนี่ย อ่ามุมบนนะคะ ลงมาข้างล่างเลยอย่างนี้นะคะ ลากลงมานะคะ อ่าทีนี้เราจะเลื่อนอ่าคำว่า selection ลงมาค่ะอ่าเลือกตำแหน่งโอ้โอเคไหมสวยไหมประมาณนี้เนาะเราจะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลากกรอบลงมาค่ะ เนี่ยโอเค เราจะใช้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นจะกดที่เสร็จสิ้นนะคะ มุมขวามือจากกดเสร็จสิ้นไปเลย แล้วก็อ่ากด จะบันทึกไว้ในเครื่องก็ได้นะคะ เนี่ยอ่าบันทึกลูกศรเลยบันทึกแล้ว อ่าจากนั้นนะคะอ่ากด ลูกศรตัวนี้มาอีกก็ได้นะคะ อ่าทีนี้ให้เราไปจิ้มที่ภาพใหญ่นี่อีกทีนึงค่ะ เมื่อกี้เราทำไปแล้วเนาะเราจะมาเอาขอบด้านบนค่ะ กรอบด้านบนเนาะไปที่รูปปากกาค่ะ ตรงนี้นะคะ ปากกาด้านขวามือเนาะจากนั้นไปที่เสร็จสิ้นนะคะ มุมขวาบนนะคะ แล้วก็มาเลือกครอบและตัดตรงนี้ อ่าให้เราไปที่มุมขวาเหมือนเดิมนะคะ เอานิ้วจิ้มเข้าไปค่ะอ่ะแล้วก็ลากลงมาค่ะ ลากกรอบลงมา ตามที่เราต้องการเนาะอ่ะจากนั้นให้เราใช้นิ้วชี้นะคะ ลากค่ะ ลากลงมาเลยนะคะอ่ะลากลงมาอีกค่ะ จนเจอเห็นไหมเราจะเจอกรอบข้างบนแล้วเจออาจารย์ปอมๆแล้วใช่ไหมคะอ่ะ อ่ะเราก็ อ่ะเลือกค่ะ ให้มันประมาณนี้โอเคไหมเราชอบกรอบประมาณนี้แล้วเนาะ อ่ะถ้าเราชอบแล้วโอเคแล้วนะคะก็เราก็กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็บันทึกเลยค่ะ เห็นลูกศรไหมคะ ลูกศรด้านล่างเนี่ยอ่ะเรากดบันทึกแล้วใช่ไหมคะมา เห็นไหมเราก็จะได้กรอบรูปที่เราต้องการแล้วค่ะ แค่นี้เนาะส่วนขั้นตอนการที่เราจะเอากรอบรูปใส่ยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
ตอนไปมาหาของกิโล